5 กรกฎาคม 67 นะครับ อาเฟยฟาร์มเช่นเคยนะครับ <coughs> อัปเดตลูกแม่จี๊ดนะครับ ลูกแม่จี๊ดพร้อมจัดส่งกลางเดือนนี้นะครับเนาะ ท่านไหนสะดวกโอนเต็มโอนได้เลยนะครับ ลูกแม่จี๊ด นี่ฮะ กลางเดือนนี้จะส่งได้ละ ผู้เดี๋ยวดูก่อนนะชัวร์ๆกี่ตัวนะครับเนาะ ลูกแม่จี๊ดกับแม่ ก้องภพนะครับเนาะ กลางเดือนนี้นะครับจะส่งได้แล้วนะครับ <coughs> โตแล้วนะครับ ใกล้2 เดือนละ วันที่17นี้อายุครบ2 เดือนเต็มนะครับ ส้มจี๊ดบวกทองฟรีคิกนะครับชุดนี้ <coughs> สา ที่ผมเห็นผู้แน่ๆนี่มี3ตัว ชุดนี้เหมือนจะได้ตัวผู้น้อยนะฮะ นี่ตัวหนึ่งนะครับตัวผู้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง2ตัว ตัวขาวนี่ตัวหนึ่ง3นะครับผู้แน่ๆนะ ไอตัวเล็กนี่อาจจะผู้นะตัวนี้นะครับ โตไม่ทันเพื่อน ตัวนี้นะ เดี๋ยวลูกแม่ก้องภพเดี๋ยว วันอาทิตย์ผมอัปเดตให้นะครับผู้กี่ตัวเนาะ <coughs> นี่แม่ปฏิวัตินะครับ ดู ดำเมี่ยมเลยครับ แม่ทองพะเยานะครับ เกิดไล่ๆกันนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเย็นๆผมจะ เปิดไฟให้นะครับ แม่จุกไข่หนึ่งฟองแล้วครับ นี่ แม่จุก M16 นะครับ แข้งหน้าธรรมชาตินะครับแข้งหน้าเยอะนะครับ ใครชอบแข้งหน้าเยอะๆนะครับ แต่ชุดนี้ติดจองยกคอกนะครับเนาะ <coughs> แม่ก้องภพนะครับ นี่ สี่ฟองแล้วครับ ชุดนี้ก็เข้ากับทองฟรีคิกนะครับ สี่ฟองละ ชุดนี้ยังว่างนะครับใครสนใจ ทักทายกันได้เช่นเคยนะครับ <coughs> แม่จุก แม่จุกยังไม่ไข่นะครับ ยังไม่ไข่เลย เข้ากับไอ้แดงเล็กไว้นะครับ แดงเล็ก เป็นเครือญาติไก่ทองฟรีคิกนะครับ พ่อเดียวกันนะแต่ต่างแม่นะครับ สายนี้เหยียบครับสายนี้เหยียบ โอเคนะครับผม อัปเดตประมาณนี้ก่อน พาชมเพลินๆเล่นๆก่อนนะครับช่วงนี้ก็เบาบางไปเยอะนะครับ เบาบางไปเยอะ